ออกแต่บ้านจักโมงก่อน
10 โมง
จุด
ประมาณ 10 โมง ตอนเช้า จอดลงก่อน
ต้มส้มแล่นก็พดเลยพี่น้องเอ้ย
ทุกคนจุ่มกินเนี่ย
โอ้ เยี่ยมหอย
กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านนะ ที่เข้ามาติดตามและรับชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพมมาบ้านนา นี่ก็สิเดินทางเข้าป่าพี่น้องเอ้ย ไปพบเดียวกับหัวหน้าอยู่เครื่องทางนะ สองคนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปพบเดียวกับ หัวหน้าอยู่แต่สามแยกก็แล้ว เพราะว่าเรากำลังมานะ โทรหาก็บ่ติดสงสัยเล่าให้เฮาดงใหญ่แล้ว ไปพี่น้องไปติดตามรับชมนำเดียวแล้ว ขึ้นป่าเที่ยวนี้มันละมานไปเลยเฮาก็ มีหูพี่น้องเอ้ย มีแต่ไปติดตามรับชมนำเดียว คนละ ไปมองเก้าพี่น้อง ไป แดงแล้วพี่น้องบ้าน เอามาฮอดหมู่บ้านก่อนนะ เฮ็ดหยังอะสาว ส่วนในที่ <laughs> กินส้มไปเลยคือกินเมงนี่
กินส้มมักม่วง
เงยมาเลยก็ไปแล้วกลมกันดอก <laughs> โอ้รับเลยเนาะ ตอนนี้ก็มาท้าหัวหน้าพี่น้อง เรายังไม่ทันได้มาฮอดนะ มาสิไปพุ่นละ กำลังทาเราอยู่ ทาอยู่สามแยกนะ ก็มาฮอดเลยพี่น้อง เราขี่กายค่อยนะเมื่อกี้นี่ โอ้เราไปจอดอยู่หานโห คือซ่าแท้ ฮะ <laughs> ไปทางไม่ แม่นทางเก่าได้พี่น้อง นี่บ่บ้านเขา โอ้ยอยู่แจใดเขาขี่กำรถ ทางนี้น้ำขึ้นหลายเนาะ ค่อยลงก่อนก็ได้ลุง ไป
มา
ฮะ
อยู่ภูเขายาขามนะบ่
ข้ามแต่ว่าคันน้อยนะ
เออขามมาเนี่ย
ทาบักพี่น้องเอ้ย กำลังเติมน้ำมัน <laughs> โอ้ นึกว่าสิค้ำเลยมื้อนี้ อ้อแต่บ้านสวายก็ดอ
คนดูเด้
<laughs>
ออกแต่บ้านจังโมงก่อน 10 โมง ประมาณ 10 โมง
จะซ้ำตอนออกมื้อนั้นแหละ มาฮับอะไรพี่น้อง
ตามอันบ่ ตามอันบ่ต้นไหนกันแมนบ่ นะไปก่อนรถเจ้า เจ้าลงก่อน
ไป เด็กหนึ่งลงแล้วเบรกอะเหยียบจำดิน <laughs> มันบ่อยากมีเบรกเด้ ไปนี่ <laughs> ไหลลุดๆลงเลยเนาะ
สไลด์หลุดๆแท้
<laughs> มันสั้นเด้
โอ้
<laughs> อย่าสิลงพระนี้ได้ <laughs> กำลัง เนาะ มันมีของ ต้องจักอะ ไปบ้านนี้ เร็วไกลๆนึกว่าเข้าซุกได้ดิ นี่ก็ได้มาฮอดเลยพี่น้อง อ๋อไปซ้ายไปซ้าย ตั้งน้ำบ่ มาปุ๊บประมาณปั๊บเลยเนาะลุง
คนมานคนมาน
<laughs> โอ้จักมาน้ำลุงตะดนแล้วนี่
มานต้องหาเข้ามาไว้เว้ย
ตัว มาแล้วพี่น้อง มานค่า เถียงเลยนะมาปุ๊บมานปั๊บเลย โอ้ คือหูจักเนาะว่าหัวหน้ามา มานท่าเลย
มาเลยมาโลด
<laughs> โอ้หัวหน้านี่เลอะทื่อแล้วเลอะทื่อมือเลยมานี่ <laughs> ไอ้ยังนะหมุนยังดินนะ <laughs> หมุนมากระลอกเนาะ โอ้วิธีเย็บก่อยพี่น้องเอ้ย บ่ได้คือทางบ้านได้เอาขึ้นมาแล้วตีย้องย้องย้อง
โอ้ย อันนี้บ่ได้ยอกได้
ทางนี้เอามากระลอกเน้นลงเลย คน มา โปแลนด์พี่น้อง ต้มส้ม ต้มส้มแล่น
ต้มส้มแล่นก็พดเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้พดคักเว้ย
ตอนนี้ก็สิปิ้ง โหท่าบีปิ้งตีนเนี่ย
ปิ้งพี่น้องเอ้ย ปิ้งนี่ ไกลแล้วได้ไกลแล้วได้
อันนี้ก็ไปลงไป
อันนี้ต้มส้ม พอดีแล้ววะ โอ้ไม้นี่ อันนี้นะคือโบ้งเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> จะล้นปะนะโบ่งอะใหญ่ขนาดเลย ปิ้งนี่น่าจะสุกแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้เยี่ยมหอย <laughs> สุกแล้วสุกแล้วจนไหม้ ต้มส้มก็เป็นเนาะ
แซ่บได้
แซ่บบ่ ยังบ่เคยลองจากเธอได้นี่ก็ได้ มีแต่ก้อยบ่แล้วก็ อ้อมใส่คำพูผักอีเลิศนะ
โอ้ยเย็นโอ้ยรอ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 
จำแจวเนาะ ตำใส่แจวนี่ โอเคได้ป่ะ แจวตับเด้ครับว่า นี่ก็พร้อมแล้วพี่น้องอาหารกันมา ตอนหับหัวหน้า มาแล้วก็มาปุ๊บ
มาเลยมานโหลดนี่วะ
นะ มากับลุงนะมานอยู่แล้ว <laughs> เนาะลุง <laughs> ลุงได้ผ่ามานนี่ มาเที่ยวก่อนนะบ่ได้มานคืนนี้ได้ มาพี่น้องเอ้ยกินข้าวแรง
ไหน
ปิ้ง
มา อะไรเข้ามาไหม มาลุงมาป่ามา
มาป้า
มาแม่โจ้เข้ามาลูก
กินข้าวกินน้ำไปแล้วก็แล้วไปเทียมห้อยแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ขึ้นมาเที่ยวนี้มานเว้ย <laughs> มานตั้งแต่ อยู่เทงเลยนะยังไม่ได้ขึ้นป่าซ้ำว่ามื้ออื่นเช้าไปแหละสิหาเครื่อง ขึ้นป่าพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคได้พี่น้องคลิปนี้ค่อยไกลจะได้จบคลิปไว้เช่นนี้แหละขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามและรับชมนะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง